อ่าโอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับเนาะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbeark กันนะครับผมเนาะอ่ามันอาจจะไม่ <laughs> คืออ่ะผมขอไปเลยแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวผมค่อยไปพูดรายละเอียดในเกมนะ เพราะว่า อ่าผมพูดไป <laughs> สามสามสาม take แล้วครับนะเออพลาดเลยนะ อืม มามาใหม่มาใหม่นะครับ เมื่อกี้แบตมัน <laughs> เออผมอัดเมื่อกี้แบตมันเตือนนะครับ แล้วตกหลุมเลยอ่ะนะอ่าเอาเอาใหม่เอาใหม่ครับผมนะ อืม เดี๋ยวรายละเอียดผมบอกตอนเล่นวิ่งจบแล้วละกันนะครับ เพราะว่า เออ <laughs> ผมขอใช้สมาธิเล่นก่อนละกันนะครับผมเนาะอืม อืมตัวนี้ก็ยากจริงๆเลยนะเออโอ้โห ยอดนะ อ่ะผมขอเริ่มใหม่ก่อน <laughs> เออน่าจะเป็นเทคที่ห้าละ <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมไปตัดใหม่นะเออเดี๋ยวไปเร่งให้นะครับ เพราะว่ามันต้องเก็บละเอียดนะเออเพราะเก็บไม่ละเอียดแล้วมันจะขาดนิดนึงนะ อืมเริ่มต้นเอาใหม่ก่อน ไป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 ครับผมนะอ่าเดี๋ยวผมบอกความสามารถตอนวิ่งเลยแล้วกันนะครับผมเนาะ อ่าความสามารถก็จะเป็น อืม ก็จะเป็นเอ่อเพจเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะแต่ความสามารถ candy ก็คือ ไม่มีอะไรมากครับก็จะเป็นเอ่อเวลาเราเข้าเหมืองอะครับเนาะที่มันเป็นเวลาสีเขียวมันโหลดเต็มเราก็จะเข้าเหมืองใช่ไหมมันก็จะมีเพชรลุงลุงให้เรานะครับเนาะมันจะเยอะนะครับสิบสองล้านนะต่อเม็ดนะครับเนาะอืมมันก็คุ้มอะครับ อืม ส่วนเพจนี่เดี๋ยวผมขอสังเกตนะเดี๋ยวเราสังเกตไปด้วยกันก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าตัวเราก็รู้อยู่แล้วว่าความสามารถตัวก็จะเป็นแบบ อืมเนี่ยครับให้เข้าถ้ำอะไรเงี้ยเนาะอืมเข้าเหมืองอะเนาะเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นเพชรนะครับ เอาให้ขุดอ่าเนี่ยครับเนี่ย candy พิเศษนะครับมันจะเป็นเพชรเม็ดลุงนะครับแล้วคะแนนตั้งสิบสองล้านมันเยอะมากเลยนะเม็ดเดียวต้องสิบสองล้านเนี่ยอืม อ่านะครับพยายามเก็บเอ่อให้ละเอียดนิดนึงนะครับเนาะถ้าไม่ละเอียดแล้วมันจะขาดประมาณล้านสองล้านแล้วเราจะหัวร้อนได้นะ <laughs> เออต้องเก็บให้ละเอียดนะครับผมนะ ไปเลยนะครับ อ่าโอเคเลือดผมก็พลาดนะตอนแรก <laughs> อ่า take แรกนี่ตกหลุม take สองพะเอ่อพลาดเลือดนะอ่า take ที่สามก็เอ่อตกหลุมนะครับเพราะแบตหมด <laughs> แบตมันไม่หมดครับแบตมันจะเตือนนะแล้วมันทำผมตกหลุมเลยนะ อืม ไปครับ อืม อ่าโอเคนะครับผมเนาะก็ ช่วงนี้นะครับผมอาจจะแบบไม่ค่อยได้ stream นะครับ แต่ก็จะลงเป็นคลิปให้แน่นอนนะ อ่า จะได้แบบไม่เหงากันใช่ไหมก็ขอบคุณทุกคนที่ support ผมนะครับเนาะผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่แบบช่วยกันผมกดติดตามบางคนก็มาช่วยกดไลค์มาดู stream ผมนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมเนาะถ้าผมไม่มีทุกคนผมก็นั่นแหละอยู่ไม่ได้หรอกคงไม่มี Nueng GTC เหมือนทุกวันนี้หรอกครับผมเนาะอืมขอบคุณจริงๆนะครับผมนะ เออและอีกอย่างนะเขาบอกว่าให้ลดคำว่าเออเอออานะเออ <laughs> ช่องแชทเขาบอกผมก็ทำไม่ได้ทีผมจะพยายามนะอืมเนี่ยเอาอีกแค่อืมอีกแล้ว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เออเอาใหม่ โอเคครับผม เนี่ยเห็นนะครับจะเป็นเพชรเป็นลุงๆนะครับอืม โอ้โหเสียวตกจริงๆนะ หวังว่าเราจะไม่พลาดอีกนะครับผมนะ โอ้ยโอเคมีเลือดแล้วไปครับผม อืมโอเค โอเค จะถึงไหมเนี่ยจะถึงไหมเอ่ย อ่า โอเคถึงแล้ว <laughs> สองร้อยแปดสิบพอดีนะ อ่า อืมนะครับก็นี่เรียบร้อยนะได้มาแล้ว อ่าก็รับมาเลยครับกล่อง อ่านี่นะครับแต่อาจจะเห็นได้ว่าเขาใช้เวลสี่นะแต่ผมใช้เวลสี่แล้วผมเล่นไม่ผ่านนะมันต้องเก็บละเอียดจริงๆอะนะผมก็เลยอัพตัวตุ่นเป็นเวลห้าไปเลยนะครับผมเนาะก็เลขสวยนะห้าห้าห้าใช่ไหม ก็ติด top ร้อยนะครับเดี๋ยวค่อยไปทำเนาะเรื่อง top นะอืมแต่ผมคิดว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยควรทำนะครับเพราะว่าแบบเนี่ยผมใช้เวลคุกกี้เวลห้าเพจเวลห้านะครับ candy เวลห้านะห้าสามตัวเลยนะ <laughs> นะครับสมบัติก็จะมีกระจกนะครับหอยแล้วก็ม้าจิ๋วนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะอืมสำหรับ candy ปังเมลอนนะครับผมเนาะเนี่ยอุ้ยได้รับสมบัติอีกอะ <laughs> เนี่ยนะครับใครที่ทำ quest ขึ้น diamond อย่าลืมมารับภารกิจตรงนี้ด้วยนะเพราะว่ามันได้ของเยอะอยู่นะเนี่ยผมรับมาเยอะแล้วนะเพชรอะไรได้ตรงนี้เต็มเลยนะก็ สำหรับอ่า คลิปนี้นะครับนอกคลิปเอ่อคุกกี้ challenge ของปังเมลอนก็ผมขอลาไปก่อนนะครับนอกไว้เดี๋ยวผมเอ่อจะลงคลิปบ่อยๆนะครับถ้าผมไม่ได้มา stream นะจะพยายามอัดคลิปลงนะครับเกี่ยวกับทุกเกมนะครับก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีนะครับ อ่า